ก็มันมีอาการเหนื่อยนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็เอะใจว่า เอ๊ะทำไมเราต้องเหนื่อยเยอะขนาดนี้
ทั้งๆที่เราก็นอนพักผ่อน
ค่ะ พักผ่อน
พอใช่ไหมคะ
พอค่ะ เอ่อ เรามีอาการร้อนแล้วแสบตรงที่หน้าอกข้างซ้าย
อืม ค่ะ
แสบแล้วก็มีอาการจี๊ดแทงเหมือนเข็มแทงเราเลยค่ะช่วงหลังๆมานี่เป็นตลอดเวลาเมื่อต้นปีตรวจ
อืม ค่ะ
ตรวจสุขภาพร่างกาย
ก็คือเหมือนตรวจร่างกายปกติเหมือนที่เราไปตรวจกันประจำปีแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม ค่ะ
ไปตรวจแล้วที่ต่างประเทศที่ ยูเอ
ค่ะ
อี นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าตรงตรงที่หน้าอกว่ามีก้อนแล้วก้อนโตหยิบที่หัวนมที่บุ๋มลงไปนะคะมันไม่ขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าโอ้นี่มันมันอันตรายสำหรับคุณแล้วนะคุณต้องรีบเจาะแล้วผ่าตัด
รูปทรงของเต้านมภายนอกก็คือผิดปกติไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นหัวนมบุ๋มลงไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างในก็เป็นก้อนแข็งเป็นเหมือนกับว่าเราจับดูแล้วเออเหมือนมีข้างในนี่เป็นก้อนแข็งเหมือนไข่เลยค่ะเหมือนเหมือนไข่
อืม เป็นกี่ก้อนคะ
ลูกหนึ่ง
หรือว่าเป็นก้อนเดียวเลย
เป็นก้อนเดียวที่เรารู้คือเราไปไปสองโรงพยาบาลเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเดียวด้วย
ไม่ค่ะแล้วคุณหมอก็พูดเหมือนเหมือนกันต้องรีบผ่าตัดต้องรีบไปเจาะตรวจต้องรีบผ่าตัด
เหมือนกันเลย อืม ค่ะ
นานไม่ได้ก็ตัดสินใจมาเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
ตัดสินใจมาเมืองไทย
เดี๋ยวนะคะตอนนั้นเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจหรือยังคะ
ยังค่ะยัง
ก็กลับมาเมืองไทยก่อนเลย
กลับมาเมืองไทยกลับมาเมืองไทยก็มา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 ตรวจที่โรงพยาบาลเมืองไทย
ค่ะ
คุณหมอก็บอกโอ้ไม่ได้แล้วนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยต้องทำใจแล้วอยู่ได้ยังไงต้องรีบผ่าตัดต้องรีบเจาะติ้งตรวจ
คือบอกเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันระหว่างนั้นเราเริ่มรับประทานแคปซูลตัวนี้แล้วตอนนั้นคือ
อ๋อ ค่ะ
ลูกชายแนะนำว่าคุณแม่ให้รับประทานแคปซูล
ก็คือเป็นงานวิจัยของท่านอาจารย์
ค่ะเป็นงานวิจัยของท่านอาจารย์
อาจารย์พิเชษฐ์นะคะ
ค่ะ
คือ
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
ค่ะ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนั้นเลย
คือคือรู้เลยว่าเราต้องต้องต้องเป็นมะเร็งแน่นอน
อืม ค่ะ
ก็เริ่มทานเลย
ดีขึ้นไหมคะ ระหว่างนั้น
ดีขึ้นค่ะ
รู้
ดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าไอ้ที่แสบๆนี่มันหยุด
อ
ภายภายในช่วงอาทิตย์นั้นแล้วก็ไปตรวจฟังผลอีกครั้งพอคุณหมอก็พอตรวจแล้วคุณหมอว่าเอ้ยทำไมแผลแห้งไอ้รอยเจาะแห้งไปแล้วก็ดูยุบเร็วแต่คุณหมอก็ยังยืนยันยืนยันว่าให้ผ่าตัด
ืม อืม อ๋อ คุณคือผลตรวจระบุว่าเป็น
อยู่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
มะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขั้นที่
ขั้นที่สอง
ขั้นที่สองค่ะ
ค่ะ ถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าผ่าตัดเนี่ยคุณหมอรับรองว่าจะหายไหมคะแต่รู้แล้วว่าคือมะเร็งคุณหมอก็ไม่รับรองว่าจะหายแล้วก็ต้องใส่
อืม
ต้องฉายแสงแล้วใส่คีโม
อืม
กี่ครั้งคะคุณหมอก็บอกบอกไม่ได้ต้องมาฉายแสงก่อนแล้วก็ถึงจะรู้ว่าเออมะเร็งเราลุกลามไปที่ไหนบ้าง
คือผ่าตัดนี่หมายถึงว่าต้องผ่าตัดเต้านมออกด้วยไหมคะ
ค่ะทั้งทั้งทั้งเต้าเลยค่ะตัดถ้าเรากลัวว่าตรงว่าเราจะไปใส่เคโมว่า
ทั้ง อืม ผลข้างเคียง
เรากลัวว่าเราจะแพ้หรือว่าเราจะ
อืม
เออมีอ่าตัดแล้วเนี่ยอาจจะเชื้ออะไรต่างๆจะจะเกิดขึ้นกับเรากลัวตรงนี้มาก
อืมอืม ค่ะ แล้วคุณป้าตัดสินใจบอกคุณหมอว่ายังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นก็คุณหมอคะขอเวลาอีก อยากจะทดลอง ตัวแคปซูลตัวนี้
ค่ะ
พอคุยไปคุยมาคุณหมอก็แล้วแต่คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเราก็ตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าเราอยากจะ
อืม
มาทดลองใช้ แคปซูลของท่านอาจารย์พิเชษฐ์
ก็คือหลังจากที่พบคุณหมอแล้วกลับกลับมาก็มาทานงานวิจัยของอาจารย์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ
ต่อเนื่องค่ะ
หลังจากนั้นคุณภาพชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ ไอ้ที่เหนื่อยๆตอนนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยจริงๆตอนเช้ามาก็เราสบายตื่นตื่นเช้าขึ้นมา คือเหมือนเราปกติ
ทีนี้เรากลับมาแล้วก็ทานต่อเนื่องไป
ต่อเนื่องค่ะ
จนถึงระยะเวลาประมาณไหนคะที่รู้สึกว่า เอ่อ มันดีขึ้นแบบมากๆแล้วอะค่ะ
เอ่อประมาณหกอาทิตย์
รูปทรงของ เต้านมก็
คือยังไม่ปกตินักเท่าไหร่แต่ก็ยัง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 ดีกว่าเดิมแล้วก็นิ่มลง
ค่ะ
ที่ที่เคยแข็งแข็ง
อืม
อ่อนตัวลง
อืม
แล้วก็หัวนมเนี่ยเราจับติดจากที่เราไม่เคยจับติดเลยที่เราเรารู้ว่าเรา เราสังเกตมาว่าหัวนมที่บุ๋มลงไป
อืม
นะคะ
เป็นรูปทรงปกติแล้ว
มา ค่ะ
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 ภายในระยะเวลา หก สัปดาห์
หกสัปดาห์ก็ดีขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้ก็สิบสองสัปดาห์แล้วนะสี่เดือน
สี่เดือน สิบสอง สัปดาห์พอดี คือล่าสุดได้ข่าวว่าก็คือกลับไปตรวจ เอ่อ
ที่ต่างประเทศอะค่ะ
ที่ต่างประเทศแล้วปรากฏว่าค่า
ค่ะ
ซี เอ หนึ่งห้าสาม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วเหรอคะ
ก็คุณหมอบอกว่าเล็กลง เล็กลงครึ่งหนึ่ง
อืม คือก้อนเนื้อเล็กลงครึ่งหนึ่ง
ไอ้ ค่ะ เล็กลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็ถามว่าอาการที่คุณ เคยแสบเคยเจ็บนี่ ดีขึ้น ใช่ไหมคุณหมอก็ถามบอกค่ะ
อืม
ก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่มีคุณหมอก็ดีใจด้วยแสดงความดีใจด้วย
อืม
ว่าเออก้อนเนื้อเล็กลง
ค่ะ
ก็ ก็ดีใจนะคะดีใจ
ที่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วอย่างแรก
ที่ไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ
นะคะก็ดีดีใจมีมีมีความภูมิใจที่เราได้รู้จัก ท่านอาจารย์
ค่ะ
ที่แนะนำที่ ได้ให้ใช้ตัวนี้ดีมากค่ะก็ ขอบคุณ มากๆเลยค่ะ
ค่ะ